สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ วันนี้กับเกม nft ตัวใหม่ครับ ที่มีชื่อว่า Jurassic Land ครับ เป็นเกมมาในธีมแบบว่าไดโนเสาร์นะครับ หรือว่าการล่าไดโนเสาร์นั่นเองครับ เกมนี้จะเล่นบนเว็บไซต์นะครับ เชื่อมต่อโดยใช้ MetaMask ของเราได้เลยนะครับ MetaMask เป็น chain บี เอ็น บี นะครับ หรือว่า Binance Smart Chain ครับ โดยทีมงานของตัวเนี้ยนะครับ ก็จะเป็นทีมงานที่หลายๆ คนบางคนอาจจะรู้จักนะครับ ผมเคยเล่นเกมของเขามาบ้างครับ เกมในรอบที่แล้วเนี่ยเปิดอยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ วันนะครับ เกมที่มันชื่อว่า Antminer นะครับผมอ่าถ้าใครจำได้นะ เปิดประมาณช่วงต้นปีครับ แล้วก็ปีที่แล้วจะเป็นของทาง Play to Earn Hub หรือว่าเกมที่มีคริสตัลนั่นแหละครับ เกมนั้นก็เปิดประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ วันเหมือนกันครับ ในโปรเจกต์นี้ผมก็เลยกะจะมาเล่นเหมือนเดิมนะครับ เนื้อเรื่องของในเกมนะครับเขาบอกว่าในอนาคตในปี สองพันห้าสิบห้า ครับ มนุษย์ได้ค้นพบวิธีการเข้ามิติคู่ขนานของไดโนเสาร์ที่ไม่เคยสูญพันธุ์ผ่าน portal ครับหรือว่าจุดวาร์ปนั่นเองครับ ซึ่งตัวละครฮีโร่หรือว่าทีมนักล่าที่เขาคัดเลือกมาแล้วเนี่ยก็จะมี ห้า ฮีโร่ด้วยกันครับ คนแรกครับอเล็กครับ คนที่สองเดเร็กครับ คนที่สามเล็ก คนที่สี่ทันเดอร์ และก็ซาร่ามาเวลิกครับ ชื่อที่ผมกล่าวมาทั้งหมดนะครับ เป็นทีมล่าครับ ซึ่งพวกนี้จะเป็นตัว nft นะครับฮีโร่ที่ผมบอกมาทั้ง หก ตัวนะครับ คือเงาที่อยู่ตรงนี้ครับ ที่ผมยังไม่ได้มิ้น nft นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมามิ้นด้วยนะครับ แล้วก็ข้างล่างเนี่ยจะเป็นเงาไดโนเสาร์นะครับ โอเค เดี๋ยวผมไปมิ้น nft กันเลยครับ ซึ่งการที่เราจะเริ่มล่าไดโนเสาร์ได้เนี่ยนะครับเขาบอกว่าเราจะต้องมี nft อย่างน้อย สี่ ตัวนะครับ สี่ ตัว ซึ่งแต่ละตัวจะมีแต่ละเกรดให้เราเลือกมิ้นครับ nft เนี่ยก็จะมีหลายราคาด้วยกันนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าเกมทุกเกมมีความเสี่ยงนะครับในการเติมเล่นไม่ว่าจะเกม nft หรือว่า Play to Earn Click to Earn นะครับ เพราะเราก็ไม่รู้ว่าเราจะได้กำไรหรือว่าขาดทุนนะครับ ผู้ที่จะลงทุนต้องยอมรับความเสี่ยงให้ได้ครับ เกมนี้ผมติดตามในกลุ่ม Telegram นะครับ เป็นทีมงานเดียวกับเกม Antminer นะครับ ผมก็เลยมาเล่นดูนะครับ อันนี้เป็นความเสี่ยงส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับในวันนี้นะครับ เพื่อนๆที่รับความเสี่ยงไม่ได้นะครับ แนะนำว่าอย่าเล่นครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยดูเป็นกรณีศึกษาก็ได้ครับ และรอคลิปที่ผมมีเกมสายฟรีอะไรนี้จะค่อยเล่นตอนนั้นก็ได้เนาะแบบว่าไม่ต้องลงทุนนะครับอ่ะทีมนักล่านะครับ ราคาก็จะต่างกันไปครับ ซึ่งถ้าเรากดช่องไหนใช่ไหมครับ มันจะเป็นการมิ้น nft ตัวนั้นขึ้นมาครับ จะมีฮีโร่ทั้งหมด หก ตัวด้วยกันอย่างที่บอกไปครับ ตัวแรกนะครับ ราคา สอง ยู เอส ดี ที นะครับ ตัวนี้เขาบอกว่าจะผลิตเหรียญนะครับ เหรียญ ยู เอส ดี ที ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ต่อวันนะครับ ระยะเวลาหมดอายุ nft ตัวนี้คือ สองร้อย วันครับ ต้องบอกเลยว่าเฉพาะตัวละครเนี่ยไม่มีในส่วนของรายได้นะครับ คือเท่าทุนนะครับ เอาทีนี้เราเล่นไปทำไมครับ เราไม่ได้อะไรใช่ไหมครับ เพราะว่าส่วนที่ได้เพิ่มขึ้นมาเนี่ยจะเป็นการล่าไดโนเสาร์ครับ ถ้าเราล่าตัวไหนได้นะครับ มันก็จะเพิ่มเปอร์เซ็นต์มาให้กับเราครับ เพราะฉะนั้นในส่วนของ nft เนี่ยให้เพื่อนๆคิดว่ามันคือการขุด อาร์ โอ ไอ ของตัวมันเองครับ แต่ที่ nft level เยอะขึ้นเนี่ย มันจะช่วยในเรื่องของการหาไดโนเสาร์ที่ระดับสูงขึ้นและได้โบนัสสูงขึ้น หรือว่าอาจจะล่าไดโนเสาร์ง่ายขึ้นครับ ให้เพื่อนๆคิดแบบนี้เลยนะครับ เพราะว่าใน White Paper เขาก็มีบอกเหมือนกันนะครับ จะต้องมีสมาชิกอย่างน้อย สี่ถึงหก คนนะครับ ถึงจะเริ่มเล่นเกมนี้ได้นะครับ ซึ่งตัวราคาถูกสุดนะครับ ก็ราคาแค่ สอง ยู เอส ดี ที เท่านั้นนะครับ หรือตก หกสิบ กว่าบาทใช่ไหมครับ ถ้าสมมติว่าผมมิ้นสี่ตัวใช่ไหมครับ ขั้นต่ำของมันเนี่ย มิ้นสี่ตัวก็ อาจจะแปด ยู เอส ดี ที นะครับใช่ไหมสองคูณสี่เป็นแปดนะครับอันนี้ผมเคยเล่นโปรเจกต์ก่อนของเขามาแล้วนะครับเดี๋ยวผมเอามิ้นสักตัวนี้เลยละกันครับเลเวลสี่ครับไปหนึ่งร้อย ยู เอส ดี ที ครับอ่ะเดี๋ยวผมเอาตัวเลเวลสามอีกสักสามตัวนะครับเดี๋ยวลองแบบเอาแค่สี่ตัวก่อนเนาะเอาสี่ตัวแล้วไปกดล่านะครับอ่ะทีนี้ผมครบสี่ตัวแล้วนะครับอ่ะทำไงต่อวะโอเคน่าจะกด start hunting ตรงนี้ครับมันก็น่าจะกำลังไปออกล่านะครับทีเนี้ยเขาไม่บอกเวลานะครับว่ามันจะใช้เวลาล่ากี่ชั่วโมงกี่นาทีกี่วันนะครับเดี๋ยวผมขอข้ามคลิปไปวันพรุ่งนี้นะครับโอเควันนี้ก็ผ่านมาแล้วครับเมื่อคืนนะครับผมไปมิ้นตัวละครมาใช่ไหมตอนนี้ผ่านไปประมาณสิบสามหรือสิบสี่ชั่วโมงนะครับจำไม่ได้ว่าเมื่อคืนผมมิ้นตอนกี่โมงนะครับตอนนี้ไดโนเสาร์ขึ้นมาแล้วครับเป็นหนึ่งตัวนะครับเป็นโบนัสขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ นะครับไดโนเสาร์ตัวนี้คืออะไรอ๋อบอกข้อมูลครับก็เป็นประมาณว่า collection bonus ละกันนะครับ collection bonus ก็ยิ่งสะสมเยอะจะได้โบนัสในการขุดมากขึ้นนั่นเองครับซึ่งอันนี้เป็นตัวแรกนะครับที่ผมขุดได้มานะครับก็สรุปว่ากดคลิกหนึ่งครั้งนะครับในการล่าเนี่ยมันน่าจะแล้วแต่คนมั้งของผมเนี่ยแค่ประมาณสิบกว่าชั่วโมงได้แล้วครับหนึ่งตัวนะครับเป็นโบนัสในการขุดเข้ามาครับแล้วก็ปุ่มที่กดเริ่มล่านะครับมันรีเซ็ตใหม่ครับให้เราล่าใหม่แล้วก็ค่า stamina นะครับลดไปเหลือหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าครับลดไปหนึ่งหน่วยนะครับแสดงว่าเราน่าจะกดได้สองร้อยครั้งครับอาจจะเป็นไปได้หรือเปล่าที่บางรอบเราอาจจะไม่ได้ไดโนเสาร์เลยหรือเปล่านะครับหรืออาจจะได้เพิ่มมาจนครบแล้วโบนัสการขุดในรายวันนะครับมันก็จะมากขึ้นประมาณนี้นะผมว่าประมาณนี้แล้วเกมต้นน้ำเปิดมากี่วันเปิดมาประมาณสี่วันนะครับสำหรับเกมนี้นะครับสามารถไปดูในกลุ่ม Telegram ของเขาได้นะครับตอนเข้าหน้าเกมครั้งแรกจะมีกลุ่ม Telegram แล้วก็ White Paper อยู่นะครับเรามาดูฟังก์ชันข้างล่างครับจะมีรูปไข่ไดโนเสาร์นะครับไข่ในส่วนนี้ผมขอไม่เล่นละกันนะครับแต่ว่าหลักการทำงานเนี่ยมันเหมือนกับการเราจับฉลากชิงโชคครับประมาณนั้นก็จะมีการใช้ ยู เอส ดี ที นะครับในการมิ้นท์แล้วก็มาจับฉลากครับเป็นการจับฉลากผมไม่เล่นละกันนะครับขอไม่รีวิวเนาะจะมีตรงกระเป๋าตรงนี้ครับตรงนี้คือการฝากเหรียญ ยู เอส ดี ที เข้ามานะครับจาก MetaMask ของเราครับแล้วก็การ withdraw หรือว่าการถอนนะครับขั้นต่ำอยู่ที่สาม ยู เอส ดี ที นะครับมีภาษี สามเปอร์เซ็นต์ การทำเรื่องหนึ่งครั้งนะครับเขาบอกว่าจะเสร็จภายใน หนึ่งถึงสี่สิบแปด ชั่วโมงครับแล้วก็ด้านขวานะครับจะเป็นการ convert เหรียญนะครับไปเป็นเหรียญของเกมนะครับซึ่งผมคิดว่าไอเหรียญของเกมมันจะใช้ในการอัปเกรดอะไรในอนาคตหรือเปล่านะครับเพราะเท่าที่ดูตอนนี้จะใช้แค่ได้ในส่วนของการใช้ไข่นะครับอ่าชิงโชคไข่อะไรเงี้ยแล้วก็ตอนนี้ผมได้มาแล้วนะครับ ศูนย์จุดแปด ยู เอส ดี ที นะครับผมเดี๋ยวผมอาจจะมาอัปเดตนะครับความเสี่ยงของผมนะว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับเกม Jurassic Land นะครับผมเกมล่าไดโนเสาร์โดยใช้ nft ที่มี อาร์ โอ ไอ ของตัวมันเองนะครับเพื่อไปล่าโบนัสเพิ่มเติมครับเพื่อได้เพิ่มเติมสำหรับการล่าไดโนเสาร์ให้สำเร็จหรือว่าสะสมคอลเลกชันครับอันนี้ที่ผมมาลองเล่นๆไว้เพราะว่าจากโปรเจกต์ก่อนๆครับค่อนข้างจะเปิดนานเหมือนกันนะครับ ห้าสิ สิบถึงเจ็ดสิบ วันครับประมาณนี้ถ้าจำไม่ผิดนะก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าวิดีโอนี้ไม่ได้ชักชวนหรือว่าสนับสนุนการลงทุนนะครับการลงทุนมีความเสี่ยงครับผู้ที่จะลงทุนนะครับต้องยอมรับความเสี่ยงให้ได้ครับว่าตัวเกมอาจจะเหรียญหมด pool นะครับหรือตัวเกมปิดครับเพราะว่ารอบที่แล้วเนี่ยที่ตัวเกมปิดไปเพราะว่าเหรียญเขาหมด pool นะครับเหรียญ pool จะอยู่ตรงที่หน้าเกมเลยนะครับสามารถอัปเดตได้หน้าเกมตรงนี้ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามครับแล้วเจอกับแอดในคลิปต่อไปนะนี้แอดไปก่อนนะสวัสดีครับ